OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มารีวิว Donnarumma นะครับผม ถ้าติด boost เนี่ย ถือว่าเป็นเวอร์ชันที่ที่สุดได้เลยเวอร์ชันนี้ แต่พอไม่ติด boost เนี่ยถือว่า ค่อนข้างต่ำแบบว่าพึ่ง boost ค่อนข้างเยอะนะครับผมเป็นแบ็คที่ออกมาตัดบอลไกลนะฮะโอเค โอเค นะความเป็นโกเนี่ย93นะฮะโก93 จับบอล86 ปัดบอล91 ปฏิกิริยา 93 ยืนตำแหน่ง 92 นะและติด boost 4 อย่าง ถ้าไม่ติด boost อีกเรื่องหนึ่งนะในติด boost คือค่อนข้างดีแล้วนะครับผม กระโดด 73 ถือว่าโอเคอยู่นะ ถือว่าโอเคอยู่นะ เพราะว่ามันก็สูงอยู่แล้วนะเอาจริง มันก็สูงอยู่แล้วร้อยเท่าไหร่อ่ะ90 96 นะดอนนารุมม่าโดดไม่เยอะ นะฮะทรงเหมือนจะเซฟนะเอาจริง ทรงดีนะ ทรงดีทรงดี ต้องลองว่ะ พวกโกเนี่ยยาก พวกโกเนี่ย skill ก็ปกติไม่ได้มีอะไรหวือหวานะฮะ ก็ไม่ได้เน้นออกบอลอะนะเน้นเซฟเป็นหลักนะครับโอเค ลงสนามไปฮะ โอเค เกมแรกสำหรับดอนนารุมม่านะฮะ จะมีกี่เซฟ จะเสียประตูกี่ประตู ถ้าเจอพวกลูกยากๆเนี่ยก็ต้องยอมนะจริงๆนะก็ต้องยอมถ้ามันเซฟได้ก็ถือว่าปาฏิหาริย์กันนะเซฟลูกยากๆอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ถ้าลูกแบบ ยากๆชัวร์ๆอย่างเงี้ย ก็น่าจะเข้า 100%แหละนะฮะ ต่อเรียนฮะพลิกมาได้ โอเค นะฝั่งตรงข้ามก็ยังไม่ได้ยิงนะ
It looked as though that might lead to something quite promising, but it turned out that that was not the case.
มาที่ดอนนารุมม่าครับผม ได้บอลครั้งแรกของเกมอะ โอ้โห แทบไม่เจอบอล
Some sort of an apology there.
มาที่เอเมรี่ยิง โอ้โห โอ้โห ต้องบอกว่าเกมนี้ยังไม่ได้เซฟเลยว่ะ ยังไม่ได้เซฟ และเกมสูสีนะ เกมสูสีครองบอลสูสีแต่ยังไม่ได้เซฟเลยว่ะ มาดูลูกเปิดมุมครับผม จะมีโอกาสออกมาตัดบอลไหม หรือว่าจะปล่อยให้บอลเข้าประตู นะแต่ดอนนารุมม่าก็ถือว่ายังไม่ได้ชัวร์อะไรเยอะว่ะ นะด้วยเกมที่มันบอลอยู่ตรงกลางซะส่วนใหญ่นะ เปิดสักทีดิ เปิดเข้าไปอย่างนี้เอ้ยออกมาไกลอยู่นะ เฮ้ย ออกมาไกลพอสมควรเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันก็เป็นข้อดีเหมือนกันนะ แต่ถ้าออกมาไม่เจอบอลเนี่ย ไม่อยากจะคิด ไม่อยากจะคิดนะแต่ออกมาได้จับนี่สบายว่ะอย่างเงี้ย ลูกเปิดมุมถือว่าช่วยได้เยอะเหมือนกัน ต่อเรสฮะ ต่อเรสมาเอมรี่ เต็มข้ออย่างไม่ได้เอ้าเขียนเกือบแล้วเกือบแล้ว ลูกาโมดริชฮะเขามาได้บุกช่วงท้ายป่ะแต่จ่ายมาก็โดนดัก โอเค เกมแรกไม่มีอะไรเลย เกมแรกไม่มีอะไรเกมมันอยู่บอลอยู่ตรงกลางซะส่วนใหญ่นะ คือบอลสูสีอยู่ตรงกลางซะส่วนใหญ่ นะฮะโอเคแต่ถือว่าได้ออกมาตัดบอลค่อนข้างไกลนะ ออกมาตัดบอลค่อนข้างไกลได้ไป 5.5 คือแทบไม่ต้องทำอะไรอะเกมเนี้ย คือมันไม่มีผลงานอะ ไม่ต้องทำอะไรแต่ที่เห็นชัดเจนคือออกมาตัดบอลค่อนข้างไกล ออกมาตัดแบบไกลเลยอะนะถือว่าโอเคอยู่นะออกมาตัดบอลเนี่ยถือว่าโอเคอยู่นะบางคนเนี่ยเป็นโกที่ออกมาตัดบอลไกลก็จริงแต่ก็ไม่ได้ไกลขนาดนี้อันนี้ออกมาตอนโอ้โหเล็เป็นจังหวะเปิดมุมด้วยนะ คือฝั่งตรงข้ามไม่มีโอกาสได้มงอ่ะ โอเคเกมแรกก็ไม่ได้มีผลงานอะไรเยอะนะไปต่อเกมที่2โอเค เกมที่2นะครับผมเกมที่2เกมแรกไม่ได้ทำอะไรเลย มีออกมาตัดบอลไกล1ครั้งแค่นั้นเลย นะครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะถือว่ายัง โอ้โหยังไม่ได้เล่นเลยหยุดเกมอีกแล้วกูระเบื่อจริง นี่มาอย่างนี้ ได้เปิดสวยโอเคมีเซฟ1ครั้งชกบอลออกมานะครับผม โอเค เกมที่2ไม่โอ้โห มึงจะช็อตละ1ครั้งไม่ได้นะเกมละช็อตไม่ได้นะดอนนารุม่า โอ้โหต้องมีเกม3ว่ะ ต้องมีเกม3ว่ะ นะเกมนี้ก็น่าจะได้ไปไม่เยอะนะครับผมน่าจะเท่าเดิมแหละมั้ง ได้ไป5ด้วยยืนเฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลยไปต่อเกม3ไปฮะ โอเคเกม3นะครับผม เกมแรก นะเกมแรกมีจังหวะออกมาตัดบอลจังหวะเปิดมุมเกม2มีจังหวะลูกเปิดริมเส้นออกมาตัดบอลได้ ก็ถือว่าไม่ได้พลาดแต่โอกาสน้อยไงนะมันก็เลยไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่เกมนี้หวังว่า จะเซฟกระจายนะอะไรวะเป้วะใครจะไปให้ยิงวะ <laughs> เอาจริงๆมาที่เป้ฮะเอ็มบัปเป้กระชากลากเลยโอ้โหไปได้เฉยมันไปได้เฉย วินิซิอุสปั่นเหรอ อุ้ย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 ลูกนี้มีเสียว อุ้ยลูกนี้มีเสียวนะมีผู้เล่นบังไงบังโกอยู่ อุ้ย นะแต่ถ้าตรงกรอบก็อาจจะปัดได้อยู่โอ้แต่เสียววาบเลยว่ะถ้าเข้าลูกอย่างนี้นะ ไม่ได้ อุ้ยนูนเยสหลุดว่ะนูนเยสมีเซฟกะยิงเสาแรก นะเซฟ1ครั้งของดอนนารุมม่านะครับผมนะมาลุ้นจังหวะเปิดมุมกันต่อ นะมาลุ้นจังหวะเปิดมุมกันต่อ เฮ้ยแต่มันก็ยังเซฟได้นะ ยังเซฟปัดออกดีด้วย นะเปิดมุมครับผม โค้งๆลูกนี้ไม่ได้ตัดจับสบายนะ จับสบาย อ้าวนูนเย็ดมาอีกแล้วชิบหายแล้วลูกนี้เหลี่ยมนี้ โอ้โหเซฟด้วยขา เชี่ย นะเกือบโดนเหมือนกัน
Able to hold on this time.
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วหลังเคลียร์ไม่พลาดโดยเคลียร์พลาดเชียร์เป้ห
Now it's Mbappe.
ลุด
Chance!
เป้ลูกนี้
And it's in!
แม่ล้มไม่ทัน
Well, there's always a chance of being caught like that when you surrender the football.
ล้ม ไม่ทัน นะแม่โดนจนได้ว่ะ โดนจนได้ว่ะ แต่เหลี่ยมนี้มันยิงมันก็ ต้องเข้าเลยนะ
We have got ourselves a game here.
โอ้โหมาอีกแล้ว
He might be in here.
มาอีกแล้ว เหลี่ยมนี้จะปาด
Darwin. Big chance!
โอ้โห
And he hits the net.
แม่ลูกนี้ถือว่าไม่ได้ยิงห่างตัวมากนะ
And we're all square again.
ลูกนี้ ถือว่าไม่ได้ยิงห่างตัวแต่หลังพลาดอีกแล้ว
And that really is so, so impressive.
ลูกนี้ถือว่าไม่ได้ยิงห่างตัวแต่โอ้โหด้วยความแรงนะ
I'm not making any apologies.
ด้วยความแรงล้มตัวไม่ทัน แม่ แล้วจบเกมไปเลยไม่มีโอกาสได้
And that will be it.
แก้ตัวเลยฮะ
So it does end all square. Inspiration, perspiration, both on show in equal measure.
เกมนี้เซฟ 2 ยิง 2นะเซฟ2โดน 2
Just not enough on either side to find a winner. And after all of that, Jim, what are you thinking?
เซฟ 2 ครั้งโดนไป 2 ครั้งถ้าไม่โดนเนี่ย
Paris Saint-Germain always take more positives from a result like this.
ผมว่าคะแนนน่าจะดี กว่านี้ แต่ลูกโอ้โหแต่ละลูกมันก็
Yes, there is some tidying up to do,
คือ แต่ละลูกที่โดนยิงอ่ะ
but it's a real promise too.
คือมันเป็นลูกที่ควรจะเข้าไง
That's where we have to end it.
นะแต่ มันไม่มีปาฏิหาริย์ไงดอนนารุ
From me, Peter Drury, and my co-commentator, Jim Beglin.
ม่า ลูกเป้ เนี่ยถ้าเซฟได้เนี่ย คือว้าวมาก
A very good evening to you all.
จริงๆว้าวมากนะฮะ แต่ลูกนุนเยสเนี่ยมันหลอดม่วงไงแล้วมันค่อนข้างแรงถ้าเซฟได้ก็ว้าวเหมือนกัน แต่ลูกว้าวยังไม่เจอนะ ถ้าจะเจอก็น่าจะเป็นลูกเซฟที่2อันนั้นนะว้าวอยู่นะอารมณ์แบบ ก็ใกล้ตัวใช้ขาเซฟอะนะแต่ฝั่งตรงข้ามแม่งอลิซอนเซฟจัดเลยอะนะโอเค โอ้เกม3อ่ะ ขออีกสักเกมแล้วกันเกม4ไป โอเคสวัสดีครับ ผม
Well, games at this level don't come too much bigger than this one.
โอเคเกมที่ 4 แล้ว
Opportunity to decide whether they can take a big step up.
เกม4 แล้วเกมแรก เกม 2 เหมือนไม่มีมันไม่ได้เล่นน่ะ
Manager has challenged his players to deliver a statement, a warning shot to prospective opponents for next season.
นะมาเกม 3 เนี่ยมี เซฟ 2โดนยิง 2แต่ลูกที่โดน ยิงนี่ก็มัน เป็นลูกที่ต้องเข้าอยู่แล้วนะคือมันจ่อๆขนาดนั้นแต่ถ้ามันเซฟได้มันจะว้าวกว่านี้นะแต่มันไม่มีปาฏิหาริย์ว่ะ
This is The mood is boisterous.
เกม 3 ไม่มีปาฏิหาริย์
It is a perfect ambience for the central characters
นะก็ยังปกติ อยู่ยังเป็นโกปกติ นะไม่ถือกับ ว่าเซฟโหดอะไรเงี้ยปกติ
who are ready now to perform.
โรดิโก้ฮะมาไม่ถึง
And already we're underway here. Paris Saint-Germain come into this game needing something.
อย่ามา อย่ามา ล็อกไป
To full swing here.
ได้
Oh, here's a chance!
ยิงไกล ลูกเนี้ยสบายแต่ถ้าลูกอย่างเงี้ยเข้าอ่ะแปลก
Terrific save from the keeper.
จริงถ้าลูกอย่างเงี้ยเข้า
That'll earn him a few high fives.
แปลกลูกนี้จับสบายปกติ ไม่ได้
Probably feels he could have been better protected, though.
มีอะไร แต่เกมนี้ไม่ครองบอลไม่ได้เลยเว้ย นะเบลลิงแฮมอะ
Bellingham.
จูด นาโชหุย บาดูล่าน่าจะยกเข้าในเคลียร์ไปก่อนนะครับผมไม่ออกมาตัดบอลนะลูกนี้
Footballing luck usually identifies with running and we've just seen a prime example.
มาที่โรดิโก้ฮะเหลี่ยมนี้
Here's Rodrigo.
อุ้ยเสียวหวัดเสียว
Well cut out. No margin for error.
แต่มินยามาเหมือนเดิมฮะไปอีกแล้วอ้าว <laughs> จ่ายติดข้างตัวเอง เชียร์จูด
Passing is crisp and sharp.
น่าจะ ไม่เชียร์ล็อกแล้ว
Closing in on goal. Can he finish?
โอ้โห ไม่มีปาฏิหาริย์จริงๆว่ะ ไม่มีปาฏิหาริย์ยิงนอกกรอบก็บอลไม่ได้แรงมากแต่
The keeper deserves some sympathy there.
เล่นทางอยู่
He may not have seen that until too late.
ถ้าเซฟได้ คือ แต่ไม่ได้ว่ะ ปั๊บปั๊บ โอ้โห ปาฏิหาริย์ไม่มีว่ะ
So the first moment of real significance.
คือลูก ปกติเนี่ยเซฟได้ปกติแต่ถ้าลูกแบบเนี้ยถ้าเซฟได้มันจะ ว้าวมากเลยไง
Yeah, and just as the manager's been reminding us.
นะ มันจะมาใหม่แล้วฮะไอ้ที่นี่ก็พริ้วเหลือเกินนี่ก็พริ้วเหลือเกิน ได้ ยิงโอ้โห
It's a goal!
ไม่เซฟเลยว่ะ
Knife through butter!
ลูกนี้จริงบางคนเซฟได้นะ มันโห
And that really is so, so impressive.
พูดยากว่ะ พูดยากว่ะ นะฮะ ไม่ให้กูดูด้วย <laughs> นะครับผมเฮ้ยเป็นสองลูกที่ผมว่า ถ้าเซฟได้คือมันจะโหดขึ้นมาเลยแต่ มันเซฟไม่ได้ว่ะ
That'll be the last act of the first half.
นะมัน
If we review the first half,
101ไม่ เหมือน 99อะไร อย่างเงี้ย
Well, it's looking pretty straightforward, Peter.
ผมว่านะ
They've got themselves into a very good position, so why dither
ยังไม่เจอจุดที่ มันแบบว้าวจริงๆ อ่ะยังไม่เจอนะ
here when they can repeat their first half success with
เกม 2 เกม3 เกม 3 เนี่ยโดนไป2ถ้าจะมีว้าวเหรอมีว้าว1ลูก
another show of strength? Goes, and we'll start the second half.
ลูกเซฟ เกมลูกเซฟของลูกที่2ของเกม3มาแหละถ้าจะ ว้าวอ่ะ
And before they might get too carried away with thoughts of getting back into...
นะมันเป็นลูกที่ไปชิดตัว นะ ครับผม มาที่โรดิ โก้ฮะ
Well, the way this game is offering less possession,
เขาจู ดยังไม่ ได้
they'll need to have a... That is a little undercooked.
ที่บาเดล่านาโชขึ้นสูงจังวะ
Nacho.
นาโชเปิดเคลียร์
Averted for now.
นะฮะแล้วทำไมมันไม่ออกมาตัดบอลวะ
And smartly reclaimed.
โรดิโก้อีกแล้วโอ้โหเกมนี้โดนบุกยับเลยว่ะ
Diego.
ปั๊มโอ้โหเสียฟาววะเนี่ย เอาได้อยู่
Bastoni. Players, I mean, that's clearly tailored on the training ground and delivered beautifully.
อะไรมีจะมาวะมันมาอีกแล้ว อันนี้ก็เก่งเหลือเกินแม่งโคตรพริ้วเลย นี่ เจอ3 คน
And there was his third.
โอ เค
That's that at the end.
พอละ
Paris Saint-Germain have done it.
นะครับผม 4-5 เกม พอละ
A promotion sealed with a win.
ก็พอได้รู้แล้ว ว่า คือมันอะ ปกติเว้ย
To sum up what we've witnessed, Jim.
เป็นโกปกติเลยถ้าลูกยิงแบบน่าจะเข้ามันก็เข้าอ่ะ
Paris Saint-Germain really deserve full marks to have come through such a difficult game in the manner they did.
มันไม่มี ปาฏิหาริย์ว่ะ นะถ้าเป็น DKR นะ
There's always a
ตัวเขียวนะ
feeling that the fear of losing is what ultimately decides games like this, but not on this occasion.
วันนั้น ต้อง ยอมว่านั้นอ่ะปาฏิหาริย์ไม่มีทุก นัด นะจังหวะหน้าเข้าแม่งเซฟอะไรอย่าง เงี้ย
They played the game
นะฮะแต่ดอนนารุม่า
and the occasion beautifully.
ได้ไป5เหมือน เดิม
Thank you very much, Jim, for joining me. That brings us to the end of our coverage.
นะฮะ คือเกมแรกเกม 2 เนี่ยมันยืนเฉยๆ
From us both,
ไง
a very good evening.
มันไม่ได้เซฟพอมาเกม3ปุ๊บ มีจังหวะเซฟ2ครั้ง2ครั้งก็ถือว่าสวยอยู่อันนั้นก็ถือว่าสวยอยู่แต่ก็ไม่ได้สวยมากอะนะเอาจริง แต่พอมาเจอ2ลูกที่โดนยิงเนี่ยเกม3เนี่ยผมว่า มันก็ปกติอะนะเหมือนโกทั่วไปก็คือเข้านะครับผมก็คือต้องเข้าอะลูกอย่างนั้นอะก็คือต้องเข้านะแต่ถ้ามันเซฟได้มันจะว้าวขึ้นมาทันทีแต่มันเซฟไม่ได้นะมันก็เลยแบบเหมือนโกปกติ <laughs> พอมาเกมนี้โดนยิงมา2ลูกไม่มีเซฟนะครับผมก็เป็น2ลูกที่ผมว่า บางลูกน่าจะเซฟได้แต่โดดไม่ถึงเหมือนลูกที่2อะไรเงี้ยเดี๋ยวดูก่อนดูไฮไลท์ก่อน นะดูไฮไลท์ก่อนอันนี้ลูกแรกจูดยิง เหมือนมันยืดไม่สุดตัวว่ะโดนบังด้วยหรือเปล่านี่ไม่รู้นะ มันยืดไม่สุดตัวว่ะล้มช้าเหรอโดดช้าเหรอ นะฮะ แขนยังกางไม่สุดเลย อันนั้นมันก็ไม่ได้ห่างตัวเยอะนะจริง แล้วก็ลูกที่สอง ที่ดูลามินยามามันก็พริ้วเหลือเกิน นะฮะ ปั่น ลูกนี้ก็ผมว่ามันโดดช้าว่ะด้วยความที่โดดมันไม่ได้เยอะนะโกทุกวันเนี้ย นะถ้าเจอลูกอย่างนี้มันโอ้โห คือมันเป็นลูกปกติที่มันต้องเข้าอยู่แล้วจริงต้องพูดอย่างนี้คือถ้าเป็นโกทั่วไปอ่ะมันต้องเข้าอยู่แล้วโกที่โออไม่ได้สูงนะสัก9899อย่างเงี้ยลูกอย่างเงี้ยโอเคเข้าแต่นี้มัน101นะเว้ย101มันควรจะเซฟได้บ้าง นะสักลูกนึงอะไรเงี้ยที่แบบปาฏิหาริย์บ้างไม่มีว่ะ เพราะว่ามันเฉยๆปกติ ไม่ได้รู้สึกว้าวนะครับผมไม่ได้รู้สึกว้าวอะไรนะ stat โอเคนะแต่ ไม่ได้รู้สึกว้าวอะไร นะฮะถ้าเซฟลูกปาฏิหาริย์ได้สักลูกนึงอ่ะผมโอเคนะ โอเคที่มันไม่ได้เลยว่ะ ได้เลยว่ะเหมือนโกทั่วไปง่ายๆนะครับผมเหมือนโกทั่วไป stat ทั่วไปนะครับผมไม่ได้รู้สึกว่าว้าวขนาดนั้นนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.